ดอกไม้ไม่ว่าจะอยู่ในแก้วหรืออยู่ที่ต้น ถ้ามันสวยมันก็ยังคงความสวยอยู่ตลอดเวลาเนาะค่ะพี่น้องคะ เอา ข่อยบอกว่าให้ถอยรถออกก่อนว่าล้มนิกเอาโตโฟเฮโมเมนต์ มัน
Überlegen, ob ich da durchfahre. Ich kann da auch raus. Machen wir da auch.
เอ้ย
Alter, da ist ein Momo da.
เห็นแล้ว แทนที่สิหันหัวออก Zurück. Das ist เอาเอาเอา
Hau ruck, hau ruck,
Mark, why you not his side out?
hau ruck. Also die Seite geht bestimmt auch. Hau ruck.
Ist nicht gut später ist ein Unfall.
Kann ich keinen Unfall haben, wenn ich hier alles im Griff habe.
ระวังคนลืนระวังคนลืน คนลืน คนลืน คนลืน
Millimeterarbeit.
ลืนอีหลีอีหลอลืนกระดอกกระเดีย เอา
Rum, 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 rum. Rum, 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 rum.
Ja, ich denke auch.
Reifen.
Ja.
Erde.
Dann Erde, der Er habe nicht. เฮ็ดไปเฮ็ดความสะอาดไปเจ้าที่เจ้าเฮ็ด <laughs> ข่อยตัดข่อยแต่งแล้วเจ้าก็เอาไปทิ่มขยะโลดบัด วิไลตัดแล้วแล้ววิไลก็บ่เอาไปทิ่มนะคะพี่น้องคะให้พ่อใหญ่เอาไปทิ่มนี่แหละนี่ อันใบอันนี้วิไลก็ตัดออกแล้วนี่ตัดออกเหลือแต่ตรงนี้ตรงนี้ตัดบ่ทันได้หมดตัดนิดๆหน่อยๆเพราะว่ามันอยู่กับพื้น
Warum hast du die abgeschnitten?
ฮะ
Warum kaputt?
Nicht kaputt, nur schneidเอาดิทานตะวันก็เอามาเฮ็ดจั่งซี้พี่น้องคะมันก็สิได้แบบโอเค กิ่ง บ่หักบ่หยัง พ่อใหญ่ถามว่าอัน ต้นอัน งวงช้างนี่เป็นหยังจั่งอันเฮ็ดกระปุดว่าซั่นมันบ่ได้กระปุดดอกข้อยตัดออกซื่อๆเพราะว่ามันใหญ่แล้วมันเยอะเกินไปเนาะค่ะเราเอาแค่นี้ อันนี้เดี๋ยวก็สิถักเปียใส่จักหน่อยใส่หนังยาง นี่พี่น้องค่ะเพราะวังหนึ่งมันหลายโพดวิไลตัดออก1 2 3 4 5 6 7 8ตัดออก อันนี้วิไลก็เก็บใบมันออกมั่งเพราะว่า ใบมันแก่ๆแบบเนี้ยมันก็จะร่วงในห้องน้ำเนาะค่ะ นี่ วิไลก็จะตัดออกจักหน่อย มันโดนแดดมากแล้วเมื่อวานมันร่วงมันหัก มันหักมันหักไม่เป็นไรเหน็บเอาไว้เหมือนเดิม เหน็บเอาไว้ก็เกิด เหน็บเอาไว้ก็เกิดคือเก่าแหละค่ะพี่น้องค่ะ เหน็บเอาไว้ก็เกิดเหมือนเดิม เดี๋ยวจะยกเข้าไปทางในแล้ว นี่อันนึง นี่อันนึง เดี๋ยวจะยกเข้าไปข้างในแล้ว
นี่จ้า มันก็จะอยู่ในห้องน้ำแบบนี้เนาะพี่น้องคะ อันนี้ พี่เล่าไหมาเนาะตอนที่พี่เพิ่นเอาไหมาเนาะพี่น้องคะมันเป็นกิ่งเดียวจังซี่ล่ะมันเป็นกิ่งเดียวที่นี่ทางปลูกให้มันทางเงินอยู่มามันก็แตกออกมาเรื่อยๆแตกออกมาเรื่อยๆเนาะที่นี่ก็ ที่จริงวิไลว่าสิตัดเนาะค่ะตัดออกให้มันแตกขึ้นใหม่แต่ มาคิดอีกเทียว่าเดี๋ยววิไลกลับวิไลสิตัดออกตัดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้วิไลสิใส่กล่องเอาไป <laughs> เอาไปไทยเอาไปปลูกวิไลเห็นอยู่ อยู่อิตาลีมันออกดอกอยู่เด้ค่ะพี่น้องค่ะมันออกดอกอยู่ถ้ามันได้เจอแดดเจอหยังแบบอยู่ทางนอกอากาศแบบว่าอันนี้อากาศแบบว่ามันทั้งหนาวเนาะแล้วก็อยู่ทางในที่อยู่นี่มันหนาวหลายก็อากาศมันเย็นมันบ่ค่อยนั่นอันนี้ก็ เขาเอิ้นเป็นลิ้นมังกรเนาะ ออกดอกก็มีแล้ววิไลตัดดอกวิไล เก็บกิ่งเก็บหยังที่มันเหี่ยวๆออกไปแล้วเนาะค่ะอันนี้ก็ กระถางนี่เป็น พี่เดือนเนาะค่ะช่องป้าเดือน Channel เอาให้วิไลมาตอนวิไลไปยามเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็อยู่เยอรมันนี่ล่ะกับอันนี้นะคะนี่เขาเอิ้นงวงช้างเนาะค่ะเนาะนี่วิไลก็สิถักเปียไว้จังซี่อันที่วิไลตัดออกมันหลายโพดค่ะพี่น้องค่ะมันตัดแล้วมันแข็งมันแข็งแล้วมันถักไม่ได้เนาะค่ะเนาะคือมันใหญ่ปล่อยไว้มันเกิดมาเฮาว่าอยู่3 เดือนมันใหญ่ๆๆขึ้นมาแล้ววิไลก็ตัดออกอันที่ถักเปียได้วิไลก็สิถักไว้จังซี่ค่ะถักให้มันเรียบร้อยจังซี่มันจังบ่สีโกโดเกเดเนาะค่ะเนาะมันก็เป็นไม้ประดับอีกชนิดนึงนะคะพี่น้องคะไว้กับฟอกอากาศในห้องน้ำเนาะค่ะ พี่น้องคะ ขนต้นมงต้นไม้มาเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยววิไลสิเว้าหยังให้ฟังเดี๋ยววิไลสิเอาให้เบิ่งเนาะพี่น้องคะเดี๋ยววิไลสิเว้าอีหยังให้ฟังแล้ววิไลสิเอาให้เบิ่งแล้วเดี๋ยวเฮาไปนั่งคุยกัน เรื่องแหวนนะคะ
พี่น้องคะอันแนวอันจังสี่เนาะอันแนวอันจังสี่นี่ก็คือวิไลเอามาวิไลเคยซื้อแนวฉีดก้นมาแต่ว่ามันต้องมาลื้อกอกลื้อหยังมันหลายเรื่องหลายราวแล้วเฮาก็ต้องเสียค่าสั่งวิไลเลยว่าบ่ให้พ่อใหญ่เฮ็ดวิไลก็เลยถือสายฉีดก้นน่ะกลับคืนเมืองไทยที่นี่วิไลก็เลยซื้ออันนี้มานี่ค่ะพี่น้องมันง่ายแก่การใช้เนาะค่ะเนาะวิไลใส่ผู้เดียวนี่วิไลที่นี่พ่อใหญ่เราคิดยาก พ่อใหญ่เราคิดยากพี่น้องคะพ่อใหญ่เราคิดยากว่าวิไลเฮาสิตั้งถังน้ำไว้หม่องใดว่าซั่นว่าพี่น้องคะมันไม่ได้ยากเลยนี่วิไลนางอยู่เทิงส้วมเนาะ
<laughs> มื้อนี้ขอบ่สุภาพจักหน่อยนะวิไลนั่งอยู่นี่วิไลนั่งอยู่เทิงวิไลนั่งอยู่ตรงนี้แม่นบ่ค่ะพี่น้องคะพอวิไลเสร็จธุรกิจบ่ว่าจะหนักหรือบ่ว่าจะเบาเนาะพี่น้องคะนี่อันนี้มันก็อยู่ตรงนี้แม่นบ่แล้วเราก็เปิดน้ำตรงนี้ใส่ตรงนี้แล้วเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยพอเสร็จเราก็แขวนไว้เหมือนเดิมตรงนี้นั่นคืออุปกรณ์การใช้เป็นของวิไลคนเดียวพ่อใหญ่ ไม่ได้เกี่ยวแต่พ่อใหญ่เห็นอยู่เมืองไทยแบบว่ามันต้องมีถังน้ำแล้วค่อยเอาตักน้ำใส่จังซี่นะวิไลก็เลยบอกพ่อใหญ่มันบ่ได้ยากหยังเฮาเปิดนี่ขวามือก็เป็นก๊อกน้ำเฮ็ดแล้วแล้วฉันก็แขวนไว้ซ้ายมือเราถึงบางอ้อพี่น้องคะ นี่ถ้าว่าเอาเป็นสายฉีดเนาะมันก็ต้องรื้อก๊อกตรงนี้แล้วมันก็ต้องต่อแล้วมันก็ต้องหลายเรื่องหลายเล่าวิไลเคยซื้อแนวฉีดมาพี่น้องวิไลเคยซื้อที่ฉีดก้นมาเคยซื้อมาจากเมืองไทยเพื่อที่จะมาเปลี่ยนพ่อใหญ่ก็ว่าเออซื้อมาโหลดว่าก็ซื้อกันมาแล้วบาดนี้พ่อมานึกเบิ่งราคาสร้างค่าหยังมาเฮ็ดมาหยังสิให้พ่อใหญ่เปลี่ยนเองมันก็หลายขั้นหลายตอนบาดนี้พ่อคำนวณเงินแล้ววิไลเสียดายเงินพี่น้องค่ะวิไลเลยว่าโอ้บ่เป็นหยังเพราะว่าเราบ่ได้ใช้วิไลใส่ผู้เดียววิไลก็เลยเอาแนวฉีดน่ะกลับไปเมืองไทยกลับว่าก็บ่ได้ใส่อยู่บ้านหรอกคือถือกลับไปแม่นถิ่มไว้นี่ก็บ่ยังวิไลก็ถือกลับไปแล้วมาเทื่อนี้มาครั้งนี้วิไลตั้งใจว่าสิซื้อมาหลายเทื่อแล้วพี่น้องค่ะว่าสิซื้อมาหลายเทื่อแต่วิไลก็ลืมแต่ถามว่าเป็นหยังคือบ่หาซื้ออยู่นี่พี่น้องมันบ่มีวิไลพยายามหาแล้วเพราะว่าวิไลเข้าไปเบิ่งตามร้าน1ออยโลหรือร้านค้าทุกร้านค้าน่ะคันแบบนี้มันบ่มีแหมวิไลก็เลยไปซื้อมานี่แหละของที่วิไลแบบห่วงที่อยากเอามาเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปคุยกันเรื่องแหวนนะคะดราม่านิดๆหน่อยๆเรื่องแหวนไปเว้าไปคุยกันในครัวดีกว่าเนาะพี่น้องเอาละค่ะปล่อยพ่อใหญ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะปล่อยพ่อใหญ่วุ่นวายอยู่กับรถมอเตอร์ไซค์เรานั่นล่ะพี่น้องเนาะแล้วที่นี่จะมาพูดดราม่าเรื่องแหวนนะคะพี่น้องค่ะวิไลว่าเคยคุยโอ้อวดว่าเป็นเพชรเม็ดใหญ่หรือว่าเป็นเพชรของแท้หรือว่าเป็นเพชรแบบไหนแล้ววิไลก็บอกเคยพูดบอกว่าเป็นของมีค่ามีราคานะคะแต่สำหรับขายของวิไลขายได้ค่ะเขาตีให้แค่ 3,200 วิไลเคยเอาไปขายหรอกค่ะแต่ที่นี่วิไลเลยว่าเออแค่ไปถามเบิ่งว่าขายได้บ่ขายได้ราคาเขาตีให้วิไล 3,000 กว่าบาทสมัยตะกี้พี่น้องค่ะตอนที่วิไลไปเซ็นทรัลวิไลไปขายอยู่ห้างทองกีรติยุดเซ็นทรัลขอนแก่นตอนนั้นเฮิร์ตเฮิร์ตพี่น้องค่ะตามรูปนี่ตอนนั้นเฮิร์ตเฮิร์ตตัดผมสั้นจากที่ผมยาวๆถึงตูดนะคะเนาะตอนคบอยู่กับแฟนเก่านั่น ตัดผมสั้นคิดว่าเออ ตัดผมสั้นเปลี่ยนใหม่หาเปลี่ยนชีวิตใหม่ คือตัดออกไปตัดทุกสิ่งทุกอย่างออกไปกันเลยกันว่า ผู้หญิงทุกคนค่ะพี่น้องคะถ้ามีความรู้สึกว่า ถ้าเราบ่ว่าไผบ่ว่าโตวิไลบ่ว่าบางคนล่ะทุกคนทุกอาจจะทุกคนอาจจะทุกคนก็ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะอาจจะทุกคนเนี่ยแบบว่าเออเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนลุคใหม่เปลี่ยนตัวเองใหม่เปลี่ยนสไตล์ใหม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะบาดนี้วิไลก็ไปเข้าไปในเซ็นทรัลตัดผมทรงบ๊อบทรงบ๊อบค่ะตัดผมทรงบ๊อบแต่ว่าตัดผมมาท่านโดนกับมาพอพ่อใหญ่มาก <laughs> ผมมาท่านยาวฮอดปีซ้ำเนาะค่ะตัดพฤษภาพี่น้องค่ะแยกกับแฟนเก่าพฤษภา 2015 ไปพ้อพ่อใหญ่เดือนกันยาคิดเบิ้งเอาคิดเบิ้งพ้อพ่อใหญ่ในเว็บไซต์กับเดือนกันยาก็ได้คบกันก็เท่าซับก็มาเท่าสุมือที่นี่เอาอย่าเว้าหลายใหญ่หางอย่าเว้ายาวขายได้ไหมขายได้ขายได้ราคามันก็แค่นิดหน่อยเพราะมันไม่ใช่ทองจริงมันไม่ใช่ของจริงแต่เพชรมันจะเป็นเศษเพชรหรือเป็นเพชรอะไรมันก็เป็นของเมืองนอกเป็นขี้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 กากเพชรนี่น้อยพี่น้องคะเอาวิไลเสียวให้เบิ่งเนาะที่นี่ ความเงาความเงาความเงาความสวยมันก็ยังเงามันก็ยังอยู่มันก็ยังอยู่คู่ที่นี่แล้วทีนี้ความแข็งความคงทนแม่นครมาทุบมันก็ยังโอเคมันก็นั่นอยู่เพราะว่ามันไม่ใช่ทองมันไม่ใช่ทอง 99 แบบบ้านเรา มันเป็นทองแบบเมืองนอกมันเป็นของเมืองนอกแล้วไอ้ตรงหัวเนี่ยตรงหัวเนี่ยพี่น้องคะไอ้ตรงหัวเนี่ยเห็นบ่นี่หัวเพชรก็เล็กนิดเดียวก็เล็กๆเท่าที่มองเห็นล่ะค่ะกับซ้ำทรงของแหวนนะคะพี่น้องค่ะก็ซ้ำทรงของแหวนนี่ค่ะที่หัวมันนี่แล้วทีนี้มันสำคัญอยู่ตรงไหนพี่น้องคะมันสำคัญอยู่ตรงไหนเฮ้ยหาปากกาบ่มีปากกาเนาะมันสำคัญอยู่ตรงนี้ข้างในนี้นะคะข้างในแหวนสลักนามสกุลเขาเพราะแหวนในมือเขากับเป็นนามสกุลของวิไลค่ะวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรพศอะไรแล้วก็เป็นรูปหัวใจคู่นี่ค่ะทางในนี่ข้างในนี่ค่ะมันอาจจะบ่เห็นพี่น้องค่ะวิไลเสียวให้เบิ่งได้จังใดวิไลอยากให้เบิ่งให้เบิ่งอยากให้เบิ่งอยากให้เห็นนะคะเดี๋ยวสิลองเอาว่างใส่หม่องสีดำๆเบิ่ง
เอาอันเห็นแต่ใครเห็นเนาะค่ะพี่น้องค่ะเห็นแต่แค่เห็นเนาะอันที่วิไลบอกว่าที่หัวเนี่ยที่หัวตรงนี้นะคะที่เป็นเพชรนี่ค่ะมันก็เป็นแบบเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเป็นหัวที่แบบเล็กๆน้อยๆเป็นทำใส่เข้ามาเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่มันสำคัญอยู่ตรงไอ้นี่นี่ค่ะพี่น้องค่ะมันสำคัญอยู่ตรงนี้สำคัญอยู่ตรงเนี่ยขอบด้านในมันนี่ค่ะในขอบด้านในเนาะค่ะเนาะในตัวแหวนด้านในพี่น้องค่ะนั่นเห็นบ่ค่ะมันจะเป็นรูปหัวใจมันจะเป็นวันที่มันจะเป็นพศมันจะเป็นเดือนแล้วค่ะรอบเป็นแล้วเป็นชื่อเขานามสกุลเขาแต่มันจะมาสวมอยู่ที่แ
นิ้วของค่อยเนาะค่ะพี่น้องคะเพราะจะสลักชื่อนามสกุลแล้วก็วันเดือนปีที่เราได้รู้จักกันเจอกันครั้งแรกนี่แหละค่ะเห็นบ่นั่นที่อยู่ในวงในนี่ค่ะ ที่อยู่ในวงในนี่ค่ะ พี่น้องคะมันจะเป็นวันเดือนปีครั้งแรก วันแรกที่เรารู้จักกัน เขาเขียนเขาประทับเขาเขียนไว้ข้างในนี่ค่ะ แล้วก็เป็นรูปหัวใจสองรูปคู่กันพี่น้องคะก็ถึงบอกว่านั่นล่ะจำมันคือแหวนทำขึ้นมา แหวนทำขึ้นมาคู่กันพี่น้องเอ๋ย นั่นล่ะค่ะ มันเห็นบ่ มันก็จะบ่เห็นดอกค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ากล้องวิไลมันเป็นโทรศัพท์มันไม่เสถียรเท่าไหร่เนาะ มันสำคัญอยู่ตรงนี้จุดที่วิไลไม่เอาขายทิ้ง ถ้ามันขายทิ้งแล้วเงินแค่ 3,000 กว่าบาท มันก็เอาไว้ได้พี่น้องคะแต่กันเนี้ยมันเก็บอยู่กับเรา มันเก็บไปจนวันที่เราตาย มันอยู่ไปจนมือตายพี่น้องคะเพราะว่าเขาสลักชื่อและนามสกุล วันเดือนปีและรูปหัวใจคู่กันอยู่ด้านในนี่ค่ะ พี่น้องค่ะอยู่ด้านในโอ้ขอยอยากให้พี่น้องเห็นขอยสิไทยเห็นจังไดเนาะขอยคืออยากให้เห็น <laughs> นี่แหละค่ะ เพราะว่ามันสลักอยู่ในนี้พี่น้องคะมันสลักอยู่ข้างในนี่มันสลักอยู่ข้างในเนาะค่ะเนาะมันสลักอยู่ข้างในมันเขียนชื่อเขานามสกุลเขาแล้วก็วันเดือนปีพศวันเดือนปีที่เราพบกันและรู้จักกันเขาเขียนไว้ในนี้พี่น้องคะเขาสลักไว้ในนี้ เขาเขียนไว้ในนี้ ของชื่อนามสกุลเขามันมาอยู่กับค่อย แต่ชื่อนามสกุลค่อยมันไปอยู่กับเขานะคะ ในแหวนวงของเขา ในแหวนวงของค่อยน่ะ มันเป็นชื่อเขานามสกุลเขา เรื่องของเรื่องที่ค่อยเก็บนั่นน่ะพ่อใหญ่มาเห็นที่แรกพ่อใหญ่มาก็มาส่องเอาแนว <laughs> เป็นบ่หาต้องส่องหรอกค่ะ อ่านออกอ่านเห็นนี่ค่ะ เพราะว่าความเงายังไงมันเงา มันแบบใส่มาจังใดมันก็บ่หลอกมันก็บ่หลุดเพราะว่าเขาสลักอยู่ข้างในนะคะ สลักอยู่ข้างในนะความขอบข้างในนี่ค่ะนี่ค่ะขอบข้างในนี่นะเขาสลักไว้ค่ะพี่น้องค่ะ ในนี้ล่ะค่ะ นี่ ทีนี้ คือ ไม่ได้บอกวิไลบ่เคยได้ว่า วิไลบ่เคยได้บอก วิไลบ่เคยได้บอกว่า มันราคาแพงมันราคาเลิศนะคะ แม่นฝรั่งอีหลีแม่นเขาเฮ็ดแหวนแต่งงานคู่กันอยู่ในต่างประเทศ มันกับว่าเขาก็บ่เฮ็ดแพงหรอกเขาแค่ทำเป็นแหวนทำมาคู่กัน แต่ข่อยน่ะ มันบ่ได้เป็นแหวนแต่งงาน มันเป็นแหวนทำใส่คู่กันซื่อๆพี่น้องคะใส่คู่กันซื่อๆเพราะว่าเวลาไปงานไปไหนมาไหน ก็คือใส่คู่กันซื่อๆคนเขาก็ฮู้ว่าตุข่อยบ่ได้แต่งงาน แต่ตุข่อยเฮ็ดแหวนใส่คู่กันซื่อๆ <laughs> ที่นี่มันขายได้3,000กว่าบาทของข่อยน่ะขายได้เอาไปขายตอนนี้ข่อยขายได้ข่อยเอาเงิน3,000ไปซื้อเลขทิมก็ได้ไปมันเอาไปซื้อลอตเตอรี่ก็ได้ <laughs> แต่งว่า ความที่แบบว่าอย่างน้อยเนาะเราก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เขาถามเขาคุยย่ำใดเขาถามหาเอามึงยังเก็บไว้บ่เพราะกูยังเก็บของมึงไว้ของวิไลทุกสิ่งทุกอย่าง เขาบ่เคยเอาถิ่มนะคะ พี่น้องขาเขาเก็บไว้วิไลก็เลยเก็บไว้เพราะหนึ่งมันสลักมันมีอะไรสลักอยู่ข้างใน เพราะมันคือแหวนสั่งทำค่ะจริงๆมันจำเป็นมาต้องมาสาธยายเพราะว่าวิไลหูของวิไลเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วทีนี้วิไลบ่เคยมีแหวนมาในชีวิตวิไลไม่เคยซื้อแหวนใส่ครั้งแรกในชีวิตวิไลไปเที่ยวอิตาลีวิไลซื้อแหวนวงนี้ แหวนวงนี้วิไลพี่น้องเห็นข้างในมันบ่นี่พี่น้องเห็นข้างในมันบ่ ข้างในที่มันเป็นสีทองตอนแรกมันไม่ได้เป็นสีนี้มันเป็นสี แพลตินัมหรือว่าเป็นสีเงินทีนี้ความว่าใส่ไปใส่มาใส่ไปใส่มาเขาก็ เพราะว่าเขาตอนซื้อเขาอาจคุณอาจจะเป็นคนที่โชคดีเพราะว่ามันอาจจะเปลี่ยนแต่บางอันมันก็เปลี่ยนเป็นทองแดงบางอันมันก็เปลี่ยนเป็นสีทองที่นี่ของวิไลซื้อมานี่วิไลซื้อมา5 ยูโรวิไลไปเที่ยวอิตาลีวิไลชอบแหวนวงนี้เพราะว่ามันเป็นเปลือกหอยมันเป็น handmade มันเป็นของชาวบ้านที่ทำขึ้นมาแล้วมันเป็นเปลือกหอยนะคะเนาะวิไลก็เลยซื้อ5 ยูโรราคานี้5 ยูโรใส่ไปใส่มาที่วิไลบอกว่าวิไลเป็นคนใส่เครื่องประดับแล้วมันขึ้นเพราะว่ามันขึ้นคือว่าขี้ไคลของวิไลเนี่ยมันล้างได้เงาคัก <laughs> อันเนี้ยถ้าวิไลใส่เนี่ยหังเงานี่ว่าเงาแล้วเดี๋ยววิไลเก็บไว้ในกระเป๋าวิไลเอากระดาษห่อไว้ซื่อๆนี่ว่าเงาแล้วถ้าวิไลใส่หังเงาขนาดตัวเนี่ยวิไลใส่ตะกี้มันมองๆเนี่ยวิไลหังใส่เดี๋ยวนี้หังเงาแต่เขาบอกวิไลซื้อแหวนวงนี้มากวิไลเฮงเฮงเฮงมากมันเป็นเปลือกหอยด้านนี้เป็นเปลือกหอยทะเลพี่น้องขาด้านนอกด้านในเนี่ยมันเป็น ตอนแรกอ่ะมันเป็นสีแพลตินัม สีแพลตินัมสีแบบใดล่ะ มันเป็นสีเนี่ยมันเป็นสีเนี่ยเป็นสีคือฝาหม้อที่แรกนึกว่าเป็นสีสแตนเลสตลอดเป็นคือสีฝาหม้อนี่ทางในเนี่ยบัดใส่ไปใส่มาเนี่ยมันลอกออกมาเป็นสีมันกลายเป็นสีทองโอ้วิไลก็ดีใจเพราะเขาบอกว่ามันมีหลายอันให้เลือกถ้าเธอโชคดีเธอก็เป็นที่คนที่โชคดีวิไลใส่มาใส่มามันก็เลยเป็นสีทองแบบนี้เนี่ยค่ะพี่น้องคะมันก็เป็นสีทองแบบนี้แบบนี้นะคะ5 ยูโร5 ยูโรวิไลซื้อมา5 ยูโรตอนวิไลไปเที่ยวอิตาลี เออ พี่น้องค่ะแต่อันเนี้ยวิไลบ่ใส่เออเพราะมันน้อยถามว่า ของปลอมเอามาคุยเอามาอวดบ่ได้เอาที่จริง บ่ได้อยากจะเอามาอวดเลยบ่ได้อยากเอามาเว้าไอ้มันเป็นนานซ้ำพอดีกับเฮ็ดเฮียเจ้าของก็คิดว่าเจ้าของเก็บแล้วพ่อใหญ่เพิ่นเลยเก็บเพราะว่า เฮ็ดเฮียอยู่หัวหินแล้วพ่อใหญ่เพิ่นเก็บ แล้วเพิ่นก็เลยว่า นึกว่าข่อยเก็บใส่ในกระเป๋าแต่ข่อยบ่ได้เก็บใส่ในกระเป๋าเพิ่นก็เลยว่าสิถามเพิ่นก็บ่ได้ถามที่จริงมันก็บ่ได้เรื่องสำคัญบ่ได้เรื่องอะไรสิปกปิดเนาะเพิ่นก็ถามว่าเป็นแหวนอีหยังก็เว้าให้เพิ่นฟังเพราะเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นเห็นทั้งชื่อและนามสกุลเขาอยู่ในนี้วันเดือนปีแล้วก็รูปหัวใจคู่กันก็เลยเว้าให้เราฟังว่ามันเป็นแหวนคู่ ที่เขาเฮ็ด แล้วก็ให้ฉันใส่เขาใส่มันก็เป็นแหวนคู่กัน ทุกคนทำได้พี่น้องคะทุกคนเฮ็ดได้เออเฮ็ดได้นะว่า เออ เรารักกันชอบกัน เราก็ทำสิ่งที่แบบว่าให้กันจังซี่เนาะพี่น้องคะมันก็เป็นแค่แหวนคู่ธรรมดาธรรมดาใส่ด้วยกันแค่นั้น มันไม่ได้ว่าแบบว่าตีตาจองบ่แม่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้ววิไลก็บ่เคยได้คุยว่าเป็นแหวนเพชรราคาแพงเป็นแหวนจังสันจังซี่วิไลก็แค่บอกว่าเอาเป็นเออพอดีมีเรื่องได้เว้าเพราะเนาะเพราะไงเราอยากฮู้ก็เลยมีเรื่องได้เว้าก็เลยมาเว้าให้ฟังว่าเออเรื่องแหวนเป็นมาจังสันจังซี่ถามว่าเถียงกันว่าบ่ค่ะก็แค่เว้าให้เราฟังแล้วก็แค่เอามาคุยเป็นประเด็นซื่อๆมันก็เลยมีดราม่าเสือกมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
Kabinonka!
ครับพี่น้องค่ะจุ๊บๆเอาละค่ะ
Kabinonka! Kabinonka!
When you married me
Hiermit halte ich ganz offiziell um deine Hand an. Willst du mich heiraten?
ไหน ไอ้เจ้าเจ้า เธอแต่งงานกับฉันบ่บ่ว่าฉัน โอเคละค่ะ พี่น้องค่ะวิไลบ่ได้ซีเรียสค่ะ เพราะของทุกอย่างวิไลทำของทุกอย่างวิไลมีมันคือประโยชน์กับตัว และก็มันสำคัญกับตัวเองเนาะถ้าถามว่าเป็นคนที่มักเครื่องประดับเนาะค่ะ เคยเห็นวิไลใส่ตุ่มหูบ่ <laughs> นาฬิกามีเคยเห็นวิไลใส่นาฬิกาพอสามเถื่อบ่ก็บ่นาฬิกาก็เป็นนาฬิกาแฟนเก่าล่ะนาฬิกาแฟนเก่าซื้อให้ เป็นสายเงินนะคะสายเงินเป็นสายเงินแล้วก็สายยางสีขาวก็มีก็บ่ค่อยได้ใส่คือบ่เป็นคนมักเครื่องประดับเนาะพี่น้องค่ะ ตุ้มหงตุ้มหูเฮ้ยหังแล้วยามใส่ตุ้มหูหังข้อแข็งกงเดิงกงเดิงกงเดิงไปสิ <laughs> ขนาดใส่สุดใช่เนาะสมัยร้องเพลงตั้งแต่โอ้ยังเคียงยังรำคาญพี่น้องค่ะ คือปกติแหวนวิไลก็บ่เป็นคนที่มักใส่แหวนอยู่แล้ว เพราะวิไลเป็นคนนิ้วมือไม่สวย เป็นคนนิ้วมือตรงพรึบจังซี้นิ้วมือบ่งาม เป็นคนนิ้วมือบ่สวย แต่ที่ใส่อันนี้เพราะชอบ แล้วเผอิญซื้อมาใส่แล้วมันถูกโฉลก มันถูกโฉลก มันถูกดวงตัวเอง มันถูกโฉลกกับตัวเอง ใส่แล้วใส่แล้วเฮงเฮงมันถูกโฉลกกับตัวเองก็เลยใส่ตลอดนะคะพี่น้องคะแล้วอีกอย่างมันก็ใส่ถอดง่ายออกง่าย เพราะว่ามันเป็นเบอร์ใหญ่เนาะค่ะพี่น้องคะมันจริง ๆ อยากได้น้อยกว่านี้มันบ่มีมันมีแค่รุ่นนี้เพราะมันอยู่พลังก็เลยเออว่าเป็นหยังพอเอาซื้อมาใส่ปุ๊บมันก็เลยถูกโฉลก เพราะว่ามันเป็นเปลือกหอยมันถูกโฉลกกับตัวเอง ใส่แล้วถูกโฉลก แต่อันนี้อันที่เป็นประเด็นดราม่าหาว่ากูเอาของปลอมมาโชว์นะคะกูก็บ่ได้ว่าเป็นของอีหลีได้ทองมันก็เป็นทองนอกทองนอกที่บ่แม่นทองไทยที่สิขายได้แบบราคาขายได้ก็ราคานิดๆหน่อยๆอันหัวขี้เพชรขี้พลอยมันก็เป็นขี้กากของเพชรแต่ที่เก็บไว้ เพราะอันที่อยู่ข้างในที่เขาสลักชื่อนามสกุลวันเดือนปี และก็รูปหัวใจคู่ที่เขาสลักเอาไว้ ให้ฉันดูไปตลอดชีวิตจนวันที่ฉันตายนี่ละฉันถึงเก็บไว้พี่น้องคะเพราะมันเป็นแหวนสั่งทำมันไม่ใช่แหวนไปซื้อกะโหลกกะเหลกตามห้างเนาะค่ะ เอาละค่ะพี่น้องคะ คาดเว้าพ้อกันใหม่ <laughs> เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ่มีหยังก็เลยมาเว้าสู่กันฟัง อย่ามาดราม่านะคะ <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยชอบเรื่องดราม่าหรอกค่ะ ชอบเรื่องอยู่เรื่องกินมากกว่า โอ้ กินจนอ้วนเลยพี่น้องค่ะ เอาละค่ะ พ้อกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ รักนะจุ๊บจุ๊บ